สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มมะกันนะครับ หรือว่า Caterpillar 313 D2GC โอ้ ไม่เจอกันนานครับพี่น้องเอ้ย ไม่เจอกันนานเลยนะครับ สำหรับ Cat 313 D2GC มงคลฟาร์มครับ มงคลฟาร์ม เปิดบ่อเก่า ขยายบ่อเก่า โอ้ นี่อาจารย์หัวขับนะครับ อาจารย์ห้วยนะครับ นี่อาจารย์ห้วยขับนะครับ 9,400 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงการบิน ยังไม่เคยทำอะไรเลย ยังไม่เคยแกะน็อต เอ้า 175 เนอะ เอ้ย โอ้ย เทกัน 5 เมตรตรงนี้ครับ 9,400 ชั่วโมง 0.65 ลูกบาศก์เมตร 100 พลังม้าครับ Cat C 4.4 4 สูบ เทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ใบแท็กนั้น 77 เซนติเมตรนะครับ กว้างกว่าทุกค่าย โอ้ เมื่อกี้นี่หกฟัน ไม่เคยครับ ไม่เคยขยับน็อตเลย เปลี่ยนแค่ฟัน อาจจะหมื่นชั่วโมงแล้วพี่น้อง อาจารย์ห้วยนี่ดูแลดีมากเลย <laughs> อ่ะ 100 พลังม้าครับ 13 ตันครึ่ง Cat 313 D2GC กระบอกดำ ก็น่าจะงานปากบ่อใกล้ๆนะครับ เทตรงนี้เลย โอ้ อาจารย์ห้วยนี่แกขับรถ ดูแลรถดีมากครับสำหรับแคท คุณเยอะหน่อย นี่บ่อครับนะ เห็นมีปลาน้อง ปลาเยอะนะ ปลาเยอะครับ ปลาเยอะ อ่ะ 9,400 ชั่วโมง อู้ ไม่ธรรมดาครับ แต่ว่าสีสันยังสวย เครื่องยนต์ก็ C 4.4 ดูบูมกับอาร์มนะ ยาวเหยียดเลย อ่ะ 195 พี่น้อง โอ้ ปุ้งกีนี่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ 0.65 ลูกบาศก์เมตร เฟรมเป็นตัว X อันนี้ก็ เป็นหนุ่มมากันแต่ว่าเราประกอบที่ จีนนะครับ Made in China นะครับ Made in China เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง วิ่งสองคันพอครับ โอ้คุณกียังสวยเลย ยังเด็ดครับเด็ด กดลงไป โอ้เบาครับเบา เดินเครื่องเบาแล้วก็เงียบดีครับ ไม่มีเสียงดัง สุดยอดครับเบียดเบียดหมื่นชั่วโมงแล้วนะ ไม่มีดังครับ วูดสลักนี่ สุดยอดอีหลี นี่ก็ขุดเป็นคลองเล็กๆครับเดี๋ยวเปิดน้ำลงไป ก็จะ ให้ปลาอยู่น้ำขัง สวิงเร็วเหมือนกันนะครับ Caterpillar นะ Caterpillar ก็แปลว่า ตีนตะขาบนะครับหรือว่านอนบุ้ง 0.65 แต่ผมชอบ track นะ track 77 นะ 77 เซนติเมตรดิไม่ธรรมดาครับ roller 6ตัวครับลืมบอกไป carrier 1ตัว <laughs> อ๋อ 175ครับเอ้ย โอ้5 สูบนะ5 สูบ ก็ ไม่ได้เจอกันนานครับมงคลฟาร์ม จะใช้ Cat รุ่นนี้3 คันเลยครับ3 คันนะ ก็13 ตันครึ่งเนาะ เจาะแข็งได้95 กิโลนิวตันนะครับ95 อากาศร้อนมากครับพี่น้องเอ้ย สู้ไหวปะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 หรือว่าถ้าชอบแบบไหนจัดไปพี่น้อง นี่ก็เติมเชื้อเพลิงวันละ 2,000 2,500 ก็อยู่หมัดแล้วครับ มีความเร็วสูงเหมือนกันนะครับ บังเอิญว่าเดินไปอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้ โอ้หลอดไฟก็ยังคือเต็มมันน้องเต็มมากครับคันนี้ สีสันไม่ถลอกเลยครับ 9,400 ชั่วโมงการบิน เอาเบาะเบาะน้องเอาเบาะเบาะ นี่ดูหน้ากากดำนี่ สิงห์ไฮเทค 195โอ้คันนี้นี่เห็นมานานนะทนมากครับอึดจริงๆ เอาโอ้เปิดท้ายได้ครับ โอ้แรงได้ใจจริง อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาน้องขอตัวกัน ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ